Inerter หรือ J-Damper เป็นชิ้นส่วนในระบบช่วงล่างของรถ F1 ที่คนเข้าใจผิดกันเยอะที่สุด มันไม่ใช่ damper มันไม่ใช่สปริง ไม่ได้ทำหน้าที่ซับแรง และไม่ใช่การถ่วงน้ำหนัก แล้วมันคืออะไรกันแน่ล่ะครับ รถซิ่งวิทยาวันนี้เราจะมาอธิบายการทำงานของชิ้นส่วนนี้ รวมถึงประวัติความเป็นมาของมันกันครับ สนับสนุนโดย YAMAHA NMAX TECH MAX ยกระดับประสบการณ์ความมันให้กับทุกการขับขี่ ด้วยระบบ YECVT เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด มั่นใจในประสิทธิภาพ พร้อมรับประกันถึง 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร ย้อนกลับไปเดือนสิงหาคมปี 1991 ทีมวิลเลียมกำลังประสบปัญหาเรื่องความเสถียรของช่วงล่างแบบ Active แพดดี้โลซึ่งตอนนี้เป็นคนดูแลระบบเลยติดต่อไปที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เพื่อปรึกษาคีธโกเวอร์ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมควบคุม แต่ตอนนั้นทุกคนเขาหยุดกันหมดเลยครับ กว่าจะได้คุยกับคีธก็ต้องรอไปอีก 2 อาทิตย์ อาจารย์คนเดียวที่อยู่ที่มหาลัยและเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้ก็คือมันคอมสมิธซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมควบคุมเหมือนกัน สมิธเลยได้งานไปจูนช่วงล่าง Active ให้ทีมวิลเลียม ซึ่งก็พาให้เขาเข้าสู่วงการช่วงล่าง และเป็นคนคิดค้น Inerter ในเวลาต่อมาครับ ช่วงล่างแบบ Active ในรถ FW15 ของทีมวิลเลียม จะใช้เซ็นเซอร์วัดแรงจากจุดต่างๆ เอามาประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ แล้วเอาไปสั่งระบบไฮดรอลิกให้มันยืดหดในแบบที่จะสร้างแรงยึดเกาะได้เยอะที่สุด ความที่มันโปรแกรมยังไงก็ได้เลยทำให้มันสามารถปรับความแข็งให้รับกับทุกสถานการณ์ครับ ในขณะที่ช่วงล่างที่ใช้สปริงกับ damper จะมีข้อจำกัดเยอะกว่า รถของทีมวิลเลียมที่จูนช่วงล่างโดยศาสตราจารย์สมิธแข่งชนะในปี 1992 ถึงปี 1993 ถึงตอนนี้ FIA ก็คงกลัวจะหมดคอนเทนต์ครับ ก็เลยแบนช่วงล่างแบบ Active โดยเหตุผลว่ามันเร็วและอันตราย และใช้ต้นทุนสูงเกินไป กลับมาที่ศาสตราจารย์สมิธความที่เขาเชี่ยวชาญด้านระบบควบคุมก็เลยทำให้เขากลับมานั่งคิดนอนคิด เดินคิดเรื่องระบบช่วงล่างกันต่อ คือถึงแม้ช่วงล่างแบบ Active จะเอาค่าจากหลาย ๆ อย่างมาประมวลผล แต่ถ้าเรามองภาพกว้างๆ ช่วงล่างทุกแบบมันก็คือการควบคุมการขยับของล้อ ด้วยแรงและความถี่ที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลแบบที่เราต้องการ ดังนั้นถ้าเราควบคุมความแข็งของโช้คที่ความถี่ต่างๆ ได้ ช่วงล่างแบบ passive ที่ไม่ต้องใช้เซ็นเซอร์และสมองกล มันก็จะทำงานได้ดีพอๆกันครับ ขออธิบายเรื่องความถี่เพิ่มอีกหน่อยนะครับ ความถี่ในที่นี้ก็คือความเร็วล้อ หรือตัวถังรถขยับขึ้นลงต่อวินาที ในวงการรถมักจะเรียกเป็น high speed กับ low speed มากกว่า คือถ้าขึ้นลงเนินแล้วโช้คมันยุบช้าๆก็คือความถี่ต่ำ ส่วนถ้าเราตกหลุมแล้วล้อมันขยับเร็วๆแบบนี้ก็คือความถี่สูง ซึ่งถนนในชีวิตจริงมันไม่ได้กระเทือนเป็นรูปคลื่น sine wave โค้งๆตลอดเวลาหรอกครับ เวลากระเทือนมันก็จะสั่นหลายๆความถี่ซ้อนๆกัน เราก็จะสามารถพลอตออกมาได้เป็นกราฟความถี่และแรงที่รถกระเทือน ซึ่งวิศวกรเขาก็จะดูกราฟพวกนี้แล้ววิเคราะห์ต่อว่าอะไรมาทำให้รถช้า เช่น ถ้าจุดนี้มันสูงผิดปกติก็คือโช้คมันหนืดน้อยเกินไปที่ย่านความถี่นั้น ถ้าเป็นช่วงล่างแบบ active เราก็สั่งให้คอมพิวเตอร์มันเพิ่มความหนืดที่ช่วงความถี่นั้นได้ครับ แล้วถ้าจะจัดแจงกับแรงสั่นแบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ เราจะทำยังไงได้บ้าง ศาสตราจารย์สมิธนึกไปถึงทฤษฎีที่เปรียบเทียบแรงสั่นสะเทือนกับคลื่นไฟฟ้า หรือ Mobility Analogy คือจะเปรียบเทียบความเร็วที่โช้คขยับเป็นโวลต์และแรงที่กระทำกับชิ้นส่วนต่างๆ เป็นกระแสไฟ อันนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ เพราะถ้าไม่คุ้นเคยกับกระแสไฟฟ้า มันก็จะทำให้เราเข้าใจยากขึ้น เอาเป็นว่าถ้าเราจะจัดการกับบางความถี่ในระบบไฟฟ้าแบบเรียบง่ายที่สุด เราจะมีชิ้นส่วน 3 ตัวให้เลือกใช้ครับ ก็คือ Inductor หรือขดลวดเหนี่ยวนำ ความถี่ต่ำนั้นจะผ่านได้เยอะกว่าความถี่สูง Resistor หรือตัวต้านทาน มันจะลดความแรงของสัญญาณลงครับ Capacitor หรือตัวเก็บประจุ ความถี่สูงจะผ่านได้ดีกว่าความถี่ต่ำ ทีนี้ถ้าเราเอาชิ้นส่วนเหล่านี้หลาย ๆ ตัวมาต่อกัน เราก็จะได้วงจรที่ให้บางความถี่ผ่านได้เยอะกว่าบางความถี่ ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คงจะเป็นวงจร crossover ที่ใช้แยกเสียงความถี่ข้างในลำโพงครับ ส่วนที่จะทำกับช่วงล่าง เราก็ต้องมีชิ้นส่วนของโช้คที่มาทำงานเหมือนกับเจ้าชิ้นส่วนในวงจรไฟฟ้า 3 ตัวนี้ครับ เริ่มจาก สปริง ให้ความถี่ต่ำผ่าน สปริงเป็นชิ้นส่วนที่ถ้าเรากดมัน มันก็จะมีแรงดีดกลับเท่ากับแรงที่เรากด ทีนี้ถ้าเราใส่สปริงไว้กับรถแล้วเขย่าที่ความถี่ต่ำ พอสปริงถูกกดมันก็จะดันตัวรถขึ้น รถก็จะขยับขึ้นลงตามที่เราเขย่าแบบนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราเขย่ารถเร็วๆ แรงที่เราเขย่าก็จะเยอะขึ้นในขณะที่น้ำหนักของรถและความแข็งของสปริงก็ยังเท่าเดิม สปริงมันก็จะยุบเยอะขึ้นครับทำให้แรงสั่นสะเทือนความถี่สูงมันถูกส่งไปที่รถน้อยลง สปริงก็เลยจะเป็นชิ้นส่วนที่ให้ความถี่ต่ำผ่านได้เยอะกว่าความถี่สูง ทำให้เวลาเราขับผ่านหลุมเร็วๆ มันก็จะรู้สึกกระเทือนน้อยกว่าเวลาขับช้าครับ อีก character หนึ่งของสปริงก็คือ แรงดีดกลับของมันจะหน่วงไปนิดหนึ่งเมื่อเทียบกับความเร็วที่ล้อขยับ คือตอนที่ล้อเริ่มกระเทือน ล้อจะขยับเร็ว แต่สปริงยังถูกกดไม่เยอะ แรงกดของสปริงก็เลยจะน้อยครับ พอล้อขยับขึ้นแล้วกดสปริงเยอะขึ้น แรงดีดกลับของสปริงก็จะเพิ่มขึ้น จังหวะนี้ล้อจะขยับช้าลงจนหยุดและเปลี่ยนทิศทางกลับตอนที่สปริงมีแรงดีดกลับสูงสุด เลยจะกลายเป็นว่าตอนล้อขยับเร็ว แรงจากสปริงมันจะน้อย และตอนล้อขยับช้า แรงจากสปริงก็จะเยอะ ถ้าเราพลอตกราฟแรงดีดกลับของสปริงกับความเร็วของล้อ ก็จะเห็นว่าแรงดีดกลับของมันช้าไป1/4ของคลื่นครับ พอมีน้ำหนักของรถมาเกี่ยว บางทีจะหน่วงเยอะขึ้นอีกครับ เป็นที่มาของอาการที่เวลาเราขับผ่านลูกระนาดแล้วท้ายมันถึงดีดขึ้น สปริงอย่างเดียวเลยก็จะจัดการกับการเคลื่อนไหวของล้อได้ไม่ดีครับ และถ้าล้อหนัก แรงเฉื่อยของล้อก็จะทำให้ล้อเปลี่ยนทิศทางยากขึ้นไปอีก พอกระเทือนล้อก็เลยจะลอยขึ้นจากพื้นทำให้เสียแรงยึดเกาะ อีกปัญหาใหญ่ๆของสปริงก็คือพอสปริงมาอยู่กับน้ำหนัก มันก็จะทำให้สปริงเด้งหลายรอบก่อนที่จะหยุด และถ้าแรงที่กระเทือนมันดันตัวรถขึ้น และตัวรถตกมากดกับสปริงตอนที่เราตกหลุมอันต่อไป แล้วถ้าตอนขึ้นจากหลุมมันพอดีกับจังหวะที่สปริงเด้ง แรงมันจะส่งเสริมกันทำให้มันเด้งยับยับไปเลยครับ ความถี่ทุกๆอย่างมันส่งเสริมกัน จะเรียกว่า resonance หรือความถี่ธรรมชาติ ซึ่งตัวถังรถไม่ใช่น้ำหนักอันเดียวในระบบที่จะเด้งได้ครับ น้ำหนักและสปริงอีกอันที่คนมักจะมองข้ามก็คือ น้ำหนักของล้อ เบรก คอม้า และชิ้นส่วนอื่นๆที่อยู่ใต้สปริง เรียกว่า unsprung weight และยางที่ต่อระหว่างล้อกับพื้น จะทำตัวเหมือนกับสปริงอีกอันที่มีความเด้งและความถี่ธรรมชาติของมันเองทำให้เวลาที่เราเลี้ยวแรงๆ หรือเวลากระเทือนบางจังหวะล้อมันเลยจะเด้งหรือลอยขึ้นจากพื้น พอล้อสัมผัสพื้นได้ไม่เต็มที่ ก็จะทำให้เสียแรงยึดเกาะกับถนนครับ Damper ซับแรงสั่นสะเทือน Damper เป็นชิ้นส่วนที่ถ้าเรากดด้านหนึ่งของมัน มันจะซับแรงกดส่วนหนึ่งให้กลายเป็นความร้อนในกระบอก การทำงานก็คือข้างในกระบอกมันจะมีน้ำมัน และแกนของมันจะต่อเข้ากับลูกสูบที่มีวาล์วให้น้ำมันไหลผ่าน ถ้าน้ำมันไหลผ่านวาล์วได้ง่าย แรงที่เรากดแกนจะไปดันอีกฝั่งน้อย โช้คก็จะนิ่ม ส่วนถ้าน้ำมันไหลได้ยาก แรงกดที่แกนก็จะไปดันอีกฝั่งเยอะขึ้นทำให้โช้คแข็ง พอเราเอา damper ไปใส่กับสปริง ความหนืดของ damper ก็จะลดอาการเด้งของสปริง แต่ความหนืดของ damper ก็จะทำให้มีการส่งผ่านแรงสั่นสะเทือน ระหว่างล้อกับตัวรถมากขึ้นด้วยครับ อันนี้ถ้าจูนถูกต้องมันก็จะลดอาการล้อเด้งได้ คือพอล้อขยับเร็วๆความหนืดของ damper จะส่งแรงดีดของล้อไปยันกับน้ำหนักของรถสำหรับ damper ในอุดมคติ ความหนืดของมันจะเพิ่มขึ้นตามความเร็วที่มันขยับครับ เวลาที่รถกระเทือน มันก็จะหนืดที่สุดช่วงที่ล้อขยับเร็ว ซึ่งเป็นช่วงที่สปริงมีแรงกดน้อย damper เลยจะช่วยซับแรงสั่นสะเทือนตั้งแต่เริ่มกระเทือนได้ดี คือสปริงจะใช้คุมความถี่ต่ำและความสูงรถ ส่วน damper จะใช้ควบคุมความเร็วของล้อครับ เล่ามาถึงตรงนี้ตอนนี้ปัญหาเก่ามันก็กลับมาหลอกหลอนอีกแล้วล่ะครับ ก็คือล้อมันหนักและยางมันนิ่ม พอล้อกระแทกยางมันก็จะยุบก่อนจะส่งแรงต่อมาที่ล้อ ซึ่งล้อที่มีน้ำหนักก็จะไม่ได้เคลื่อนไหวได้ทันทีครับ และตอนที่ล้อไม่ขยับความหนืดของ damper มันก็จะเป็นศูนย์ พอล้อมันเคลื่อนไหวเร็วพอที่ damper จะทำงาน มันก็จะสายไปแล้วครับ แรงดีดของยางที่เหมือนสปริงกับน้ำหนักของล้อจะทำให้เกิดอาการล้อเด้งได้ ถ้าจะทำให้ล้อแนบกับพื้นตลอดเวลา เราจะต้องให้มีแรงกดเยอะตั้งแต่ล้อเริ่มขยับเลยครับ แต่ถ้าทำให้ damper แข็งมากๆ จนไม่มีอะไรเด้งเลย มันก็จะแข็งเกินไปในช่วงความถี่อื่น ถ้าจะหยุดอาการเด้งของล้อกับสปริงโดยไม่ให้กระทบกับการเคลื่อนไหวตามพื้น เราจะต้องทำให้แรงต้านมันเปลี่ยนตามความเร่งของล้อครับ คือต้องมีแรงต้านเยอะตอนที่ความเร็วของล้อเปลี่ยน เช่น จังหวะที่ล้อเริ่มกระเทือน ซึ่งนั่นจะเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของชิ้นส่วนที่ให้ความถี่สูงผ่านครับ สำหรับชิ้นส่วนที่ให้ความถี่สูงผ่าน เวลาที่มันอยู่นิ่งๆ มันจะไม่มีแรงต้านครับ เพราะความถี่เป็นศูนย์ ทีนี้ถ้าอยู่ดีๆ เราดันมันแรงๆ ความที่ความเร็วมันเปลี่ยนพรวดพราด ก็จะเหมือนกับความถี่สูง มันก็เลยจะมีแรงต้านทันทีที่เราออกแรง ยิ่งความเร็วมันเปลี่ยนเยอะ แรงต้านก็จะยิ่งเยอะ แล้วถ้าเราขยับมันขึ้นลง มันก็จะมีแรงต้านเยอะที่สุดช่วงที่เราเปลี่ยนทิศทางครับ นั่นเพราะความเร็วมันเปลี่ยนเยอะที่สุด ซึ่งถ้ามาอยู่ในรถ จุดที่มันแข็งที่สุดก็จะเป็นจังหวะที่ล้อเริ่มกระเทือนครับ มันเลยจะมาหยุดอาการล้อเด้งได้ก่อนที่ล้อจะขยับเร็วเกินไป เป็นการแก้ปัญหาเรื่องล้อเด้งและเรโซแนนซ์ของสปริงที่ต้นเหตุ ติดแค่ว่าชิ้นส่วนนี้มันอาจจะยังไม่มีจริงนะครับ ชิ้นส่วนที่ให้ความถี่สูงผ่านแบบ capacitor ใน Mobility Analogy ตามตำราสมัยนั้นก็คือน้ำหนักครับ คือพอชิ้นส่วนหนักความเร็วมันก็จะเปลี่ยนยาก แต่ศาสตราจารย์สมิธมองว่ามันไม่เหมือน capacitor เสมอไปครับ คือ capacitor จะมี2ขา และไฟฟ้าจะวิ่งเข้าขาหนึ่งและออกอีกขาหนึ่ง ส่วนน้ำหนักมันทำให้ขยับเร็วๆยากก็จริง แต่มันเป็นเพราะมันหนักไม่ใช่การส่งแรงระหว่างสองฝั่งแบบสปริงและ damper และถ้าเราทำให้ล้อมันหนักครึ่งตัน รถมันก็จะเร่งไม่ออก มาถึงตรงนี้ศาสตราจารย์สมิธก็เริ่มจะเชื่อว่าช่วงล่างกับไฟฟ้ามันเทียบกันไม่ได้แล้วล่ะครับ ช่วงล่างของรถมันก็คงจะตันอยู่แค่สปริงกับ damper นี่แหละ ทีนี้เขาก็ลองนึกภาพตามว่าถ้ามีชิ้นส่วนที่ทำตัวเหมือน capacitor อยู่จริงๆ มันจะเป็นยังไง สิ่งที่เขาจินตนาการออกก็คือชิ้นส่วนที่มีจุดยึดสองข้างแบบ damper กับสปริง คือถ้าเราจับแกนข้างหนึ่งไว้ แล้วออกแรงที่แกนอีกข้างหนึ่ง มันก็จะขยับยากตอนที่เริ่มออกแรง แต่พอมันขยับแล้วมันก็จะเคลื่อนไหวต่อไปเรื่อยๆ ความรู้สึกแบบนี้หาได้จากทุกอย่างที่มีแรงเฉื่อยครับ เช่น เวลาเราเริ่มเข็นรถ มันก็จะเข็นยาก แต่พอรถเริ่มขยับมันก็จะเข็นง่ายขึ้นครับ สิ่งที่ต่างจากการถ่วงน้ำหนักก็คือแรงต้านของมันไม่ได้เกิดจากน้ำหนัก แต่เกิดจากการที่มันไปดันแกนอีกฝั่ง คือเป็นชิ้นส่วนที่มี2ขาและส่งแรงผ่านระหว่าง2ขาครับ พอศาสตราจารย์สมิธคิดออกว่ามันควรจะเคลื่อนไหวยังไง เขาก็นึกกลไกมันออก เขาทำต้นแบบอันแรกขึ้นมาด้วยเมคาโนซึ่งเป็นตัวต่อของเด็กเล่น แล้วก็ตั้งชื่อให้มันว่า Inerter ซึ่งมาจาก inertia ที่แปลว่าแรงเฉื่อย มาดูการทำงานของมันกันดีกว่า ต้นแบบของ Inerter จะมี rack ที่เป็นเฟืองยาวๆ เป็นแกนที่ฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันจะต่ออยู่กับชุดเกียร์ที่ทดรอบขึ้น แล้วเกียร์ก็จะไปหมุน flywheel ที่มีน้ำหนักตามที่เขากำหนด ชุดเกียร์และ flywheel จะต่อกับตัวถัง ซึ่งเป็นแกนอีกฝั่ง พอเราดันแกนฝั่งหนึ่ง มันก็จะทำให้ flywheel เริ่มหมุน ซึ่ง flywheel ที่มีน้ำหนักมันจะต้องใช้แรงเยอะในการเริ่มหมุน เราเลยจะต้องออกแรงเยอะตอนที่เริ่มขยับแกน และความที่เกียร์กับ flywheel มันต่อกันอยู่กับตัวถัง ก็จะทำให้แรงที่เราดันจะไปดันอีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้พอ flywheel หมุน แรงเฉื่อยของมันก็จะทำให้มันหมุนต่อ ถ้าเราดันแกนต่อไปที่ความเร็วคงที่ เราก็จะแทบไม่ต้องออกแรงเพิ่มเลย แต่ถ้าเราดันช้าลงหรือเร็วขึ้น ก็จะทำให้ความเร็วของ flywheel มันเปลี่ยน เราก็จะต้องออกแรงเยอะเพื่อเปลี่ยนความเร็วของ flywheel อันนี้ถ้านึกภาพตามไม่ออกให้นึกถึงรถของเล่นที่เราไถๆแล้วมันจะวิ่งต่อครับ ถ้าเราเอารถของเล่นมาติดกับรถ แล้วเอาแผ่นไม้แบนๆมาติดกับล้อ จากนั้นก็เอาไปกดกับล้อของรถของเล่น เราก็จะได้ Inerter แบบประหยัด แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ไม่ถึงหน้าปากซอย สิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นชัดขึ้นไปอีกว่ามันไม่ใช่การถ่วงน้ำหนักก็คือ Inerter ตัวต้นแบบนั้นมันหนักไม่ถึงกิโลเองครับ และ flywheel ของมันก็หนักแค่ 0.1 กิโล ก่อนที่จะทดเกียร์ที่ 1:50 แต่แรงต้านของแกนมันจะเหมือนกับเราออกแรงเข็นรถที่หนัก 250 กิโลกรัมเลยครับ ถ้าอยู่ในรถน้ำหนักของตัวมันแทบจะไม่มีผลกระทบตอนวิ่งตรงๆ แต่จะมีแรงกดเหมือนของหนัก 250 กิโลตอนที่ล้อเริ่มกระเทือน ซึ่งแรงกดตรงนี้จะปรับได้ด้วยขนาดของ flywheel กับอัตราทดของเกียร์ครับ มาดูชิ้นส่วนทุกชิ้นทำงานร่วมกันดีกว่า ตอนที่วิ่งตรงๆ ความสูงของรถจะถูกควบคุมด้วยสปริงกับน้ำหนักรถ และพอรถเริ่มกระเทือนยางก็จะยุบแล้วไปดันล้อให้ขยับ พอล้อมีความเร่ง Inerter ก็จะแข็งช่วงที่ล้อเริ่มขยับ ทำให้ล้อไม่เด้งหรือลอยขึ้นจากพื้น แล้วก็จะแข็งน้อยลงตอนที่ความเร็วล้อเปลี่ยนน้อยลงครับ ล้อนั้นก็จะขยับตามถนนโดยที่มีแรงต้านจาก damper มาควบคุมความเร็วที่ล้อขยับ แล้วพอแรงกดมันเยอะถึงจุดหนึ่งสปริงก็จะดันกลับ พอมีความเร่งจากการเปลี่ยนทิศทาง Inerter ก็จะมีแรงต้านอีกทางครับ พอล้อขยับเร็ว damper ก็จะต้านแบบนี้วนไปเรื่อยๆ พอเรามีชิ้นส่วนที่คุมแรงกด ความเร็ว และความเร่งมาทำงานร่วมกัน ก็จะได้ช่วงล่างที่ปรับจูนได้ใกล้เคียงกับช่วงล่าง active ที่ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมเลยครับ ตอนนี้หลายคนก็คงจะสงสัยว่าถ้ามันยิ่งกระเทือนแรงแล้วมันยิ่งแข็งมันจะไม่อันตรายเหรอ คำตอบก็คืออันตรายสิครับ ถ้ากระแทกแรงมากๆมันก็จะแข็งจนมีอะไรหัก Inerter ที่ใช้ในรถจริงๆก็เลยจะมีคลัตช์ที่ flywheel ซึ่งมันก็จะลื่นที่แรงกระแทกเยอะเกินไป หลังจากเริ่มวิจัยมาตั้งแต่ปี 1997 จนถึงในปี 2002 ศาสตราจารย์สมิธก็เอาคอนเซปต์นี้ไปเสนอกับแพดดี้โลซึ่งตอนนั้นทำงานให้ทีมแมคคลาเรน ซึ่งทีมแมคคลาเรนก็สนใจครับ ทีมแมคคลาเรนก็เลยจัดการเปลี่ยนชื่อของมันเป็น J-Damper และเรียกแรงต้านของมันว่า Shock เพื่อให้คนดูไม่ออกว่ามันคืออะไรกันแน่นะ ส่วนงานวิจัยของศาสตราจารย์สมิธก็จะยังใช้ชื่อ Inerter และเปิดให้ทุกคนอ่านได้ต่อไปครับ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง สำหรับ Inerter หรือ J-Damper เวอร์ชันของ McLaren นั้นจะใช้แกนเป็นเกลียว และมี flywheel ที่หมุนตามเกลียว ทั้งหมดนี้จะอยู่ในแพ็กเกจกลมๆ เพื่อให้คนคิดว่ามันคือ damper ธรรมดา พอได้ไปใช้งานกับรถจริงๆ มันก็จะทำเวลาได้ดีขึ้นจริงๆครับ ในการแข่งครั้งแรกที่สเปนิสกลางปี 2005 รถ McLaren Mercedes MP420 ขับโดยคิมิ ไรโคเนนก็ชนะการแข่งขัน และทีม McLaren ก็ทำเวลาได้ดีขึ้นในการแข่งครั้งต่อๆมาครับ หลังจากที่ J-Damper ประสบความสำเร็จ ไอเดียนี้ก็หลุดออกไปที่ทีมเรโนจากการที่วิศวกรเปลี่ยนงาน ซึ่งการเอาไอเดียไปด้วยนั้นไม่ผิดครับ แค่เอาแบบแปลนที่เป็นความลับไปให้อีกทีมไม่ได้ ตัดภาพมาตอนต้นปี 2007 เฟอร์รารี่ก็มีปัญหากันภายในทีมทำให้หัวหน้าฝ่ายเทคนิคของเขาลาออก แล้วก็เอาเอกสารลับของทีม ไปให้เพื่อนที่ทำงานกับแมคคลาเรนดู ความบังเอิญสุดๆก็คือเฟอร์รารี่จับได้ครับ เพราะร้านถ่ายเอกสารที่ก๊อปปี้เอกสารลับนั้นดันเป็นแฟนคลับทีมเฟอร์รารี่ พอเฟอร์รารี่รู้ก็เลยฟ้องกลับไปทาง FIA กลายเป็นดราม่า Spygate ปี 2007 และพอแมคคลาเรนโดนฟ้องก็เลยฟ้อง FIA บ้างว่าเรโนมันก็ขโมยไอเดียกูเหมือนกันนี่หว่า ซึ่งเรโนก็ฟ้องกลับไปอีกทีครับว่าไอ J-Damper เนี่ยมันคือน้ำหนักซ่อนไว้ในกระบอกโช้คเพื่อเลี่ยงกฎการแข่ง ก็คือเรโนเขาเคยใช้การถ่วงน้ำหนักบนสปริงหรือจูน mass damper มาก่อนแล้วครับ แล้วก็โดน FIA แบนไป แมคคลาเรนก็เลยโต้กลับว่ามันไม่ใช่น้ำหนักเว้ยไอ้เปรต สรุปว่าแมคคลาเรนโดนปรับไป 100 ล้านเหรียญข้อหาขโมยความลับของเฟอร์รารี่ ส่วนเรโนนั้นไม่โดนปรับ เพราะขโมยไอเดีย J-Damper แต่ดันเข้าใจผิดว่ามันคืออุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักโง่ชิบหาย เรื่องดราม่าระหว่างทีมนี่ไม่ค่อยเกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้หรอกครับ แต่พอคนที่ติดตามเรื่องนี้ได้ยินเรื่อง J-Damper และการถ่วงน้ำหนักบ่อยๆ มันก็จะมีคนเอาไปเชื่อมโยงกับงานวิจัยของศาสตราจารย์สมิธจนได้ครับ พอทุกคนรู้แล้วว่า Inerter มันมีประโยชน์ยังไง และสัญญาของที่ Penske Racing Shock จะผลิต Inerter ให้เฉพาะทีม McLaren นั้นสิ้นสุดลงในปี 2008 Penske Racing Shock ก็เลยขายให้มันกับทุกทีมเลยครับ Inerter ก็เลยกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใน F1 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนถึงปี 2022 Inerter ก็โดน FIA แบนด้วยเหตุผลว่ามันใช้ต้นทุนการวิจัยมากเกินไป แต่ Inerter ก็ไม่ได้หายไปไหนครับ มันมาอยู่ในรถแข่งอินดี้คาร์และรถ drag ส่วนนอกวงการมอเตอร์สปอร์ตก็มีการเอามาไปทดลองกับช่วงล่างของรถไฟ และระบบป้องกันแผ่นดินไหวในตึกใหญ่ๆ คือมันเบาและจูนง่ายกว่าจูน mass damper ที่เป็นลูกตุ้มครับ ส่วนนี้เราก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดว่ามันใช้งานจริงยังไงบ้าง และนี่ก็คงจะเป็นตอนที่ปวดหัวสุดๆอีกหนึ่งตอน ใช่ปวดหัวชิบหาย ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้เราขอขอบคุณทุกคนมากครับ สนับสนุนโดย YAMAHA NMAX TECH MAX ยกระดับประสบการณ์ความมันให้กับทุกการขับขี่ ด้วยระบบ YECVT เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด มั่นใจในประสิทธิภาพ พร้อมรับประกันถึง 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร